มีอะไรลูกสมการหนึ่ง
ยะถาวาริวะปุราปริปุเรนติสังฆลัง เอวเมวิโตนิจังเปตานังอุปกัปปติจิตังจิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง พุทโธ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  พุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธ สติ มันต้องห้ามเครื่องกั้นความอยากความอยากจะละได้เพราะปัญญา คนที่มันอยากหลายอย่าง โอ้ถ้าอยาก ได้อยากได้ อยากไอ้นนได้อยาก มีรถ เชฟมีรถ ลาโลมีรถ โอ้ รถอะไรรถ สารพัดรถ รถญี่ปุ่นรถ อเมริการถอะไรอะไร มันรถอย่างหนึ่ง แต่คำว่ารถรักษาเนี่ย ก็เสื้อแปลว่ารถเปรี้ยวรถหวาน ไม่ใช่รถแล่นบืดไม่ใช่ รถแล่นบืดแล้วก็ใช้ก็ เราก็ทอดทุ่ง ใส่บ่อเด็กน้อยใส่บ่อ รถมีกี่รถ รถไฟรถยนต์ รถไฟทำไมจึงเรียกว่ารถไฟ แต่ก่อนเนี่ยมัน แต่ก่อนเนี่ยฟืนมันเยอะต้นไม้มันเยอะ แล้วเขาก็เอาตัดเอาต้นไม้นั่นแหละมาเป็นฟืน แล้วก็ใส่ ลงกันต้องใส่บนรถไฟนั่นแหละ ใส่ โอ้ใส่เยอะฟืนนั่นแหละ แล้วรถ มันใส่ ฟืนมากกว่ารถไฟ มันก็เลย รถเป็นรถ รถแล้วก็มีไฟ ไฟโอ้ย โอ้ สายไฟ เอาปืนใส่ไฟใส่ไฟ ปืนใส่ไฟ ปืนรถมีแต่ไฟแดง ต้มน้ำ ต้มน้ำไอ้รถ ก็ต้มน้ำ เอาน้ำใส่ด้วย ใส่ ไอ้น้ำดัน ดันดันไอ้เครื่องจักรนะปืดถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง มันไปช้าแต่ก่อนเนี้ยปุ๊บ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 เร็วหยุดมันหยุดหยุดได้ช้า มันจะไปรอให้รถไฟหยุดเดี๋ยวคนหนึ่งบอกว่า ไม่เคยขึ้นรถไฟ นึกว่ารถยนต์เหมือนรถยนต์ ไป รถไฟมันก็แล่น เลย หยุดหน่อยหยุดหน่อยหยุดหน่อย รถไฟมันก็วิ่งไปมันก็ไม่หยุด บอกว่า นี่เป็นเมียกำนันนะหยุด ไม่หยุดรถไฟก็ไม่หยุดมันไปเลยเมียกำนันแล้วเมียผู้ใหญ่ไม่รู้ รถไฟไม่รู้เรื่อง ไม่ถึงสถานีไม่หยุดนั่น ไปรถไฟ พรึบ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 โอ้โห ไฟทางนั้นแหละ กับ เกิดจากไฟ ไฟ ไฟเกี่ยวกับไอต้ม ไปต้มไอน้ำ ก็เลยเป็นน้ำเดือดพอน้ำเดือดรถไฟมันก็วิ่งถึงกระช่างไม่ถึงกระช่าง เดิน คือเขาเรียกจึงเรียกว่ารถไฟ ไม่มีไฟมันก็ไม่ได้ถ้ามีไฟมันก็ไปไม่ได้ ต้องมีไฟมันจึงไปได้ รถไฟเนี่ยสร้างเมื่อไหร่ ไม่รู้ สร้างของรัชกาลที่ 5เนาะ พระปิยมหาราชอะ รู้บ่ไอ้น้อง รัชกาลที่ 5สร้างจากไหนไว้จากกรุงเทพไปโน่น ไป โคราช โคราชไปโคราชพูดอะ โคราช ไอ้อย่างมันเป็นยังไงจะเรียกว่าโคราช โคราชหรอ งัวเยอะ งัวโค คือกันน่ะ แต่ควาย ไม่ใช่งัวงัวไม่ใช่ควาย ก็สับสน ไอ้นั่นเจ้า โอ้ ต่อมาสมัยนี้เขาไม่ใช้ไฟหรอก เขาใช้น้ำมันดัน โดยใช้น้ำมันวิ่งไป มีน้ำมันรถไฟ รถยนต์ใช้ได้เหมือนกัน รถยนต์ก็ใช้น้ำมันรถไฟก็ใช้น้ำมันเดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนแตะกอน แตะกอนเราใช้ ไฟอย่างเดียว แล้ว โอ้ยฟืน โอ้ย กองไว้กันด้วยอ่ะแต่ หมดตลาดเนี่ยกองจอย ไปสถานีใหญ่ๆกองรถฟืนเท่านั้นเลยโอ้ไว้ใส่รถไฟ โอ้ เล่นมันก็เล่นได้เหมือนกันนะมันเล่นซ่า ปุ๊บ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 โน่ ไปโคราชพุ่นเอา ดงพญา ดงพญาไฟ แต่ก่อนนี้ก็เรียกดงพญาไฟ หายไป ข้ามดงนั้นได้แล้วก็ โดนมันข้ามมันได้อะ ตาย ไข่มันเยอะไข่ รู้จักไข่บอ ไข่จับสันไข่ปลาน่ะพอดง ข้ามดงพญาไฟแล้วข้ามมันก็ได้แล้วตาย ต้องเอาหม้อไปด้วยไปลงพญาไฟแล้วต้องเอาหม้อไม้ไป ไปพวกอะไร หลายก็พวกหลายหลายคนด้วยกัน โอ้ ไปตายก็ เผา เอากระดูกใส่หม้อ เอาไปให้ลูกให้เมียทั้งบ้าน เขาว่าเฮ้ยตายแล้วผัวมึงตายแล้วเมียมึงตายแล้วลูกมึงตายแล้ว เนี่ยกระดูกเนี่ย โอ้ ต่อมาก็รัชกาลที่เท่าไหร่เท่าไหร่พระเจ้า การที่ห้ามั่งเขาเรียกว่าดงพญาเย็น ตั้งชื่อไม้ว่าดงพญาเย็น มันจะได้เย็นเย็นไม่ตายแต่ก่อนมัน ตั้งชื่อว่าดงพญาไฟมันก็ไฟลุกไหม้ตายห่า เดี๋ยวนี้ก็เรียกดงพญาเย็นคือกัน นั้นขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ความเจริญของบ้านเมืองนะมันมีมาแต่ โดนแล้วเหิงแล้วโดน ว่า คลานมาเรื่อยๆ โอ้ เราตั้งรถไฟ พระยา หลวงพ่อ เราสับสน พระพุทธเจ้าหลวง ได้สร้างทางรถไฟ มันแต่ก่อนมันไม่มีทางรถยนต์ โอ้มันต้องมีทางรถไฟ เอาสร้างทางรถไฟไป ไปดงพญาเย็นข้ามดงพญาเย็นดงพญาไฟแล้วไปโน่นไปโคราชนู่นน่ะ โคราชเมืองใหญ่ โอ้ย ยาโม่ โอ้ท้าวยาโม่ พระเจ้ายายผู้หญิงนะพระเจ้าได้นะต้องมาก่อนนะ เดี๋ยวนี้ไม่ให้เป็นเจ้า มี เมืองไทยก็มีเมืองโลกนี่ก็มี สองเจ้าละมั้งสองเจ้าสามเจ้า เมืองไทยเขาไม่ให้เป็นผู้หญิงเป็นเจ้า โอ้ ทำไม อังกฤษก็ให้เป็นเจ้าผู้หญิงเป็นเจ้าได้ โอ้ ญี่ปุ่นได้ก็ได้บ่จาก โอ้ย ขอญาติโยมจงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี โอ้ให้เป็นเศรษฐี ถูกรางวัลที่หนึ่ง20 ผล พุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังรอดปลอดภัยธรรมังรอดปลอดภัยสังฆังรอดปลอดภัย ไปแล้ว ไปแล้ว ไอ้นั่นไปแล้ว ไอ้โควิดไปแล้ว แล้วไอ้ตัวไม้จะไปไม่มาบอก อย่ามาอย่ามาบอกว่าอย่ามา อย่างแล้ว อย่ามา ครับ ข้าต้นไฟเลย
ครับจาก
ฮะ
พี่น้อง
โอ้โห
มาจากก็คือ เข้ามา เด็กคนแห่ทางครับถ่ายรูปมาครับ เข้ามา ถอยเลยจ้ะถอยเลยจ้ะถอยเลยครับ ทางเลยครับ